อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือชาล้นถ้วย ของท่านววชิระเมธี ตอนที่หนึ่ง ความเห็นท่วมความรู้ ในหนังสือจ้านกัวเช่อมีเรื่องราวที่เป็นคติสอนใจมากมาย หนึ่งในเรื่องเล่าเหล่านี้มีเรื่องของอ๋องชินอู่รวมอยู่ด้วย อ๋องชินอู่ทรงประชวรด้วยโรคฝีที่โหนกแก้ม จึงรับสั่งให้หาหมอหลวงมาตรวจอาการ หมอหลวงมาตรวจดูแล้วก็วินิจฉัยว่าอาการของโรคหนักนัก ต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัดสถานเดียว วินิจฉัยเสร็จแล้วหมอหลวงก็นัดว่าพรุ่งนี้จะนำเครื่องมือมาผ่าตัด คล้อยหลังหมอหลวงไม่นานเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ต่างกรูกันเข้ามาถามอาการด้วยความเป็นห่วง เมื่อได้ทราบว่าหมอหลวงวินิจฉัยให้ผ่าตัดเป็นการด่วน เหล่าขุนนางน้อยใหญ่ต่างออกความเห็นกันพัลวัน บ้างบอกว่า ฝีอยู่ที่โหนกแก้ม ขืนให้หมอผ่าถ้ารักษาไม่ดีจริง มีสิทธิ์ลามถึงหูแน่ บ้างบอกว่า ฝีอยู่ที่โหนกแก้ม ขืนให้หมอผ่าถ้ารักษาไม่ดีจริง มีสิทธิ์ลามถึงตาแน่ บ้างบอกว่าฝีอยู่ที่โหนกแก้ม ขืนให้หมอผ่าถ้ารักษาไม่ดีจริง มีสิทธิ์เสียโฉมแน่ ร้อยคนร้อยความคิด พันคนพันความเห็น ยิ่งพูดมากเข้าแสดงความเห็นอื้ออึงกันออกไป จิตใจของท่านอ๋องก็หวั่นไหว นั่งไม่ติดที่ คิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา ตามแต่บรรดาผู้มีความเห็นแต่ไม่มีความรู้ จะพากันตั้งข้อสังเกตและคาดการไปต่างๆนานา วันรุ่งขึ้นเมื่อถึงเวลานัดหมาย หมอหลวงหอบเครื่องมือมาหมายจะทำการผ่าตัดรักษาฝี แต่คำตอบที่ได้รับจากอ๋องฉินอู่ก็คือ ยกเลิกการผ่าตัด เมื่อถามหาเหตุผลท่านอ๋องก็ให้เหตุผลว่า จากการท้วงติงของเหล่าขุนนางทั้งปวงทำให้ได้ข้อสรุปว่า ขืนปล่อยให้มีการผ่าตัดอาจมีผลข้างเคียง ดีร้ายอาจถึงตายเป็นแม่นมั่น หมอหลวงผู้สั่งสมประสบการณ์การผ่าตัดมาทั้งชีวิตได้ยินอย่างนี้ก็ฉุนขาด โยนเครื่องมือบรรดามีลงบนพื้น พร้อมทั้งฝากวักทองให้ท่านอ๋องได้คิด ท่านอ๋องนำเอาเรื่องที่ผ่านการปรึกษาหารือกับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้ว ไปหารือกับผู้ไม่รู้ทั้งหลาย ผลจึงออกมาเป็นการทำลายสิ่งที่ควรทำอย่างยับเยิน นี่นับเป็นเรื่องที่น่าสมเพชที่สุดเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าเคยพบมา กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์